วันนี้ไม่รู้เลยว่ามาทำงานกับแบรนด์อะไร นี่ไม่รู้โจทย์มาก่อนเลยอะค่ะทำไงดี
ไม่รู้โจรเหมือนกัน
คุณวีวันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างอะคะ
ปกติก็ดูแลคุณดาวอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ดูแลเรื่องอะไรบ้างอะ
เรื่อง styling การแต่งตัวครับของต่างๆที่คุณดาวใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
สุขภาพหรือเปล่า สุขภาพ
แอบถามได้ไหมว่าพี่ดาวเวลาไปซื้อเนี่ยนางตำเยอะไหม
ครับผม ก็
แน่นแน่น
ไม่เพราะว่าเพื่อนเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่ายิ่งโควิดเนาะไม่ออกไปช้อปปิ้งข้างนอก
แน่น ก็เลยต้องมาตำที่บ้านแล้ววันนี้ก็คือมีของมาให้พี่ดาวช็อปด้วย
ใช่ครับผมปกติแล้วคุณดาวจะชอบเป็นเสื้อผ้าครับก็จะใส่
อ่า
ค่อนข้างเยอะในชีวิตประจำ
ชอบสไตล์ประมาณไหนครับพี่ดาว
ทุกแบบเลยครับ
ทุกแบบ
เคยนี่ถามจริงเคยเลือกแล้วเลือกมาผิด
ใช่ครับผม น้อยครับน้อยครั้งน้อยครั้งมาก
การชมตน
<laughs>
เขารู้จักเป็นเพื่อนมานะ นางเป็นคนซื้อของง่ายมาก
หนูเชื่อเหมือนกัน
คือเชื่อไหม
เชื่อมาก
เชื่อมากอะ
เออ
3,000ละ
อุ้ยอุ้ยคุณแม่มาแล้ว
มาแล้ว
ยังเมายังไม่เสร็จเลย
ครับคุณดาวสวัสดีคร
ตื่นเหมือนกัน
นี่คือชุดอยู่บ้านของคุณแม่ก็ยังเสื้อยืด
ับ
Dior เหมือนกัน
เริ่ม
ก้าวพูดมาจากการกาลาม
อีวีนิ่งคนเดียวเลยตอนแรก
บ๊อบ เพิ่งมาจากตื่นนอน
ไม่พี่ว่าเพิ่งตื่นนอนส่วนก้าวยังไม่ได้นอนจาก
ตื่นนอน
ไม่ไม่นั่ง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 อันนี้ของใครคะ
เมื่อคืน ของก้าว
เราไม่รู้ว่า
น้ำพราวค่ะแม่
ไม่ เราไม่รู้ว่าเรามาทำงานแบรนด์อะไรอยู่นะ
หนูไม่รู้เลยว่าแบรนด์อะไรค่ะแม่วันนี้เราไม่รู้ว่ามาทำงานกับแบรนด์อะไรบ้าง
เดี๋ยวขอนั่งดีเดี๋ยวผีโห่
ปกติอันนี้จะสวยไปนะปกติคือ
กางเกงเลครับ
ชุดนอนก็เคยมาแล้วชุดไม่จริงๆอ่ะ
ชุดนอน
ค่ะ
อันนี้สวยไปหรือเปล่า
อ้าว
ทำไมอะคะแม่
เราจะแบบ
ไปเดินดูไหมเดินดูไหม
ปกติเป็นยังไงคะ
เราจะกองกองเนาะวินเราจะไม่มีราวหรอกเอาจริงๆวันนี้ก็แบบว่าให้มันเรียบร้อยนิดนึง
ใช่ครับ วินก็จะวาง
เพื่อการถ่าย
แล้ว
ผ้า
ทำ
ก็จะว่าอะไร
ไม่จริงๆจริง
จริงๆอันนี้คือเหมือนจริงนะคะก็คือกองอย่างเงี้ยค่ะกองอย่างเงี้ย
จริงๆแบบว่าเวลามานะคุณดาวก็จะแบบว่า วางพาดพาดกองกองสบายส่บาย
ใช
ฮะ
แต่คุณวินก็จะตัวคุณวินเองก็จะต้องมาด้วยสูตรอย่างนี้ทุก
สบายสบาย
วินเข้ามาเต็มเข้า
ครั้ง
ฮะ
มาจากที่ร้าน
ครั้ง
ฮะ
น้องวินนี่คือแบบก็จะเป็นคนมีรสนิยมคุณแม่เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อใครนะคะว่าเราจะมีเราอายุเท่านี้เรารู้แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราไม่ชอบคือเราไม่ชอบถ้าเราชอบคือเราชอบแต่บางอย่างก็คือว่า เราก็มีคนช่วยดูว่าแบบวินก็จะบอกว่าคุณดาวเยอะแล้วครับ
เหมือนช่วยผ่อนแม่
คุณดาวครับอันนี้อย่าเลยครับไม่ได้ใช้อันเนี้ยเดี๋ยวก็เบื่อ
ฮะ
ไม่ดาวเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเอาคนเข้าบ้านอ่ะต้องเป็นคนที่เขาอ่ะรู้สึกว่าสบายใจ แล้วก็
เออ
วินเขาน่ารักอย่างหนึ่งคือการที่มาเป็นมาให้ช้อปปิ้งที่บ้านเนี่ยเขาไม่เคยพูดอะไรเลยออกไปไหนข้างนอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้นะรู้เหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้เราสอบถามเขาแล้วอ่ะเขาไม่ยอมพูดกับใครเลยอะครับว่า
เรารู้เหรอ
มีไปบ้านใครมาบ้างตัด
ไม่ยอมเล่าเลยอ่ะ
เออก็แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยพูดเรื่องคนอื่นอยู่แล้วเพื่อนเราก็จะแบบคุยกันแต่เรื่องของเราเนาะว่าเราจะ
ฮะ
ค่ะ
ใส่อะไรดีอะไรสวยอะไรไม่สวยมีอะไรมาจะไม่มีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเราก็ไม่ได้ซื้อแบบเยอะมากคือ
อืม เชื่อป่ะ
เมื่อกี้ยังบอกอยู่ว่าทุกสีทุกแบบทุก
บอกไปแล้ว
ทุกครั้ง
ครั้ง
<laughs> บอกไปแล้วอันนี้บอกไปแล้ว
Dior เนี่ยเป็นลูกค้ากันมานานตั้งแต่สมัยก่อนเพื่อนเราอยู่นี่เนาะ
ใช
เพื่อนรัก่เนี่ยทำงานอยู่ที่ Dior
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดนับจริงๆนะที่นับตั้งแต่จุด ก่อนหน้านั้นอีกก็คือว่า วันที่น้องโดนคลอดที่โรงพยาบาลวันนั้นคือวันที่ discharge ลูกเหมือนเอาลูกกลับบ้านคุณพ่อก็เลยต้องไปซื้อเครื่องนึ่งขวดนมที่เอ็มโพเรียมภรรยาก็ขณะที่แผลอะไรก็ต้องว่าอย่าลืมไปเอากระโปรง
ฝากซื้อ
Dior ให้ด้วยอย่าลืมไปเอากระโปรง Dior ให้ด้วยที่สามี
ไปแล้ว
นั่นคือ
จะชื่อดาวอดาวอ
จำได้อยู่ กระโปรงตัวนั้นต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยค่ะเพราะว่ามันคือ
วันที่น้อง
วันที่น้องกลับบ้านแล้วก็สามีเนี่ยเราไม่ค่อยใช้เขาด้วยความเกรงใจไงให้เอานั่นเอานี่เนี่ยเรานานๆทีนั่นคือจุดที่แบบ20 ปี
นี่มีชุดแบบที่แม่ชอบอ่ะหนูจำได้เลยแม่ชอบสไตล์เนี้ยที่เป็นเกาะอกของ Dior อ่ะ
คือ Dior เนี่ยเป็นอะไรที่แบบใส่แล้วแบบคือมีความโก้มีความเป็นผู้
สบาย
เข้าตัว
หญิง คือถ้าเกิดต้องบอกว่านึกถึงชุดเดรสที่แบบ
ครับ
cocktail dress นะคะ
ค่ะ
evening ก็อันหนึ่ง evening คือจะแพงมากแล้วก็คือถ้าเกิดเรานึกถึงความแบบต้องไปงานกลางคืนแล้วไม่แบบโก้โก้
คือชอบส่ง silhouette ใช่ไหม
หรือจะต้องมีงานแถลงข่าวหรืองานที่พี่นพต้องไปเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นพิธีการหน่อยเนี่ยต้อง Dior เลยนะแล้วกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ว่าสวยนะคะของเขาอะอยู่มาแบบ20 ปีก็กลับไปใส่ได้อีกถ้าเรารูปร่างไม่เปลี่ยนนะ
Never die
ใช่เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นแบบว่า
ใช่
อาจจะราคาสูงหน่อยแต่มันแบบ
คุ้มค่า
มันดูดีแล้วก็อยู่ได้นานแล้วก็เขาก็ยังไม่ทำอะไรหนีออกจาก 20 ปีที่แล้ว
อะไรที่เพื่อนซื้อเยอะสุด
ทุกอย่างเลยเนาะคุณดาว
กระเป๋า accessory
ทุก
ขอวิ่งอีกที5 4 3 2
<laughs> ทุกอย่างเลยนะทุกอย่างเลยนะ
อะไรที่ไม่ซื้อดีกว่าอะไรที่ไม่ซื้อดีกว่า
ทุก ทุก
ไม่มีอ่ะคุณดาว
ร้านริมที่เราไม่ค่อยซื้อ รองเท้า
ไม่มีรองเท้าใช่รองเท้า
ซื้อรองเท้าน้อยค่ะกระเป๋าก็ไม่บ่อย
ฮะแต่กระเป๋าก็จะซื้อเป็นแบบพวกแบบ limited ไปเลยครับ
คือเอาจริงๆนะเป็นคนไม่ได้ซื้อกระเป๋าแบบ
เพราะคุณดาวไม่ค่อยเปลี่ยนกระเป๋า
ใช่ค่ะคือเป็นคนแบบไม่ได้ใช้ ไม่ได้แบบ
ไม่ซื้อแล้วเถอะ
เพื่อนเหมือนกระเป๋าสมมติกระเป๋า แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ซื้อเลยคือรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็เบื่อเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ใช้แต่พออายุเราเท่านี้นะเรารู้ว่าเราแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรค่ะแต่ก่อนเรายังมีแบบฟุ้งซ่าน
ดูว่าพี่ดาวมีเสื้อยืดเยอะแค่ไหนของ Dior
คือ
มีแบบเดียวกันทุกสีครับ
แบบเดียวกันทุกสีเลยเหรอฮะ
ก็พยายามคือ ที่มาอันแรกเลยอ่ะคืออันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อันนี้ครับคุณดาว We should all be feminist อ่า
นี่
อุ้ยแต่ละนี่คือแบบเดียวกันจริงๆด้วยแล้วก็มีสองสี
นี่ครับ
นี่ค่ะแล้วมีแขนสั้นแขน
เอายังไงดีกับคุณแม่
แล้วก็
ยาว
We should all be คุณดาวก็มีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะฮะ
ใช่
อ่ะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวและมีสองสีเช่น
แบบเดียวกัน
นี่อันนี้คือรุ่นแรก
กัน นะฮะ
เลยแล้วก็แบบว่า most wanted ทุกคนต้องการแล้วไม่มีของอะค่ะ
นี่คือของดีไซเนอร์ใหม่ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใช่คือรุ่นคือคอลเลคชันแรกเลยนะคะที่มันแบบ
ใช่ครับ นี่ Dior Addict หาไม่ได้แล้ว
ออกมา
ดี
แพทริ
ดีครับ
แล้วมันต้องใส่กับกระโปรงแบบบานๆนะคะแล้วกลายเป็นว่าการใส่กระโปรงของเขา
ค่ะ
กับเสื้อสวยๆอะไม่ work
ต้องเป็นเสื้อแบบเสื้อยืด
ต้องเป็นเสื้อที่ดูแล้วแบบ
ต้องเป็น
street ที่ตัวละ20,000 กว่านี่แหละ
<laughs> ถึงจะพอดี
street ใช่ค่ะแล้วแปลกตรงที่ว่า choker ที่เราเข้าใจว่ามันต้องใส่ไปกับ
ค่ะ
การออกงานเท่านั้นน่ะ มันเหมาะกับเสื้อยืดได้ยังไงอ่ะอย่างเงี้ยเขาสอนเรานะ
จริง
สิ่งนี้เราไม่ได้
ชอบ
นั่นก็เป็นนะคะ Dior อย่างงี้ สวยค่ะแต่ไม่ใส่ใช่ไหมลูกไม่ใส่ใช่ไหมลูกอันนี้
มีครับแม่สุดสายป่านแล้วครับแม่ก็คือไปกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
คือเคยซื้อของขวัญให้ก้าวเป็นอันนี้แหละ choker
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึง
คือมันทำให้เราสนุกขึ้น
ฮะ
ที่ประทับใจอีกอันหนึ่งคือได้ไปดูโชว์
ใช่ครับเราไปดูโชว์ที่ปารีสด้วยกัน
วิน แล้วก็ทาง Dior เนี่ยก็ให้เกียรติโดยที่วินไปด้วย
ฮะ
อันนี้คือความสุขของพี่เลย
ภูมินก็นำพาพี่ดาวไปถึงปารีสด้วยเลย
ใช่ จริงๆก็ต้องขอบคุณทาง Dior
ค่ะ
ที่แบบเหมือนกับเชิญไปแล้วก็ดูแลอย่างดีครับก็มีความ
อืม
ก็วันนั้นพี่ต้นไปด้วยแล้วก็เลยชวนพี่ชายแจ็คไปด้วย
ค่ะ
ก็ไปที่โรงพักที่โรงแรมเลอคริอง แล้วเราก็เลย
ค่ะ
แล้วคือยอม
ไปจองห้องที่แบบคาราคาเฟล เป็นคนอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Dior แต่เป็นคนดีไซน์ห้องนั้น ก็เป็นห้องพักที่สวยมาก แล้วก็overlook กับ Place de la Concorde
ที่สุด
แล้วก็วัน show day ก็
กระทรวงแดง
เราแต่งตัวกันสนุกมากแต่วันนั้นฝนตก
ใช่
ค่ะ
ก็เลยมีความแบบทุลักทุเลกันนิดนิดหน่อยมันแบบ
แต่สู้ไหม
สู้สู้
มากมากหนูมั่นใจ
บอกเลยว่ามาก
แต่เอาจริงๆนะหันไปบอกวินว่า พี่
จะไม่ไปดูโชว์จะไม่ไปดูโชว์
เขาเป็นคนจริงๆไม่ชอบไปดูโชว์เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะอีจะอันอ่ะมันต้องนั่งต่อคิว
วุ่นวายคนเยอะ แต่ว่าที่ enjoy คือ
คือที่โชว์รูม
ที่โชว์รูมเพื่อนโชว์รูมเนี่ย
เห็นไหม
โชว์รูมคือเขาก็เอาทั้งคอลเลกชันนะครับโชว์
เอามาให้ดู
ใช่ครับ
คือคนที่มาที่โชว์รูมได้เนี่ยคือต้องเป็นส่วนใหญ่เป็น buyer เป็นคนที่แต่ละร้านอะ
อือฮึ
ของแต่ละประเทศแต่ละสาขาเขาจะมาดู
ค่ะ
คือมันจะมีของทุกชิ้นที่
ใช่ครับ
offer สำหรับคอลเลคชันนั้น หมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นสิ่งนี้ในเมืองไทย แล้วว่าอาจจะไม่ได้เห็นสิ่งนี้ใน
อื ม
แล้วมันซื้อได้เลยปะ
ฮ่องกง คือการสั่งคือออเด
อ๋อสั่ง
ใช่ครับเป็นออเด
อร์
เออ
อร์
ของแต่ละประเทศนะจ๊ะ
อันนี้จะค่อนข้าง Exclusive ครับเพราะว่า
ค่ะ เลิศ
อ๋
เราเป็นคน
มาก
อ
ที่สามารถซื้อของหลังจากโชว์จบได้เลย
ใครใครบ้าง
ที่สุด <laughs> มีประมาณ
มีคุณดาวเนี่ยแหละ
มี มีประมาณไม่กี่คนครับแต่ว่าคนแรกก็คือคุณดาว
คือจริงๆ เขาจะเป็นสำหรับร้านค้า
ค่ะ
มากกว่าที่จะซื้อเข้าร้าน
อ่
อ๋อเป็น buyer
เพียงแต่ว่าเราบังเอิญไปดูโชว์เราเลยได้เข้าไป
า
แล้วเราก็เลยได้ออเดอร์บางชิ้นที่คิดว่า วินอาจจะไม่ได้สั่งให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ฮะ
ค่ะ
คือเราได้เห็นทุกอย่างที่เขามีสำหรับคอลเลคชันนั้น คืออันนี้จะบอกว่าบอกกลับมาบอกว่าวินพี่ชอบแบบชอบไปโชว์รูมเนาะแต่ว่าโชว์เนี่ย
นี่เวลาโชว์มันจะมีแบบว่าเป็น
ไม่ต้องไปก็ได้
key look key piece อะไรพวกเนี้ยซึ่งบางทีมันไม่ผลิตจริงหรืออะไรเงี้ยเวลาคุณดาวไปซื้อเนี่ย
ใช่ครับ
ซื้อเหล่านั้นไหมซื้ออย่างนั้นไอ้พวก
ไม่ค่อยโดนเนาะคุณดาวคุณ ถ้า
เราไม่ค่อยชอบ key look นะเอาจริง
ไม่เพราะ key look มันจะแบบทำโชว์แบบ
ใช่
มันใส่ไปมัน
เวอร์ใส่จริงไม่ใส่
จริงๆเราชอบความน้อยกว่า
แต่ว่า ใช่นานๆทีคุณดาวจะแต่งตามรันเวย์เป๊ะๆส่วนใหญ่จะ
คิดเอง
mix and match เอง
แม่ไม่ชอบซ้ำใคร
คือมันอาจจะแบบเราอย่างที่บอกว่าเราอายุเท่านี้เราค่อนข้างจะรู้ตัวว่าเราอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
ปีนี้48แล้ว
40
48
30กว่านิดๆก็ได้คุณแม่
คุณผู้ชมนะคะ
ไม่บอกผ่าน
ก็เลยรู้ว่าค่ะว่าเราได้อะไรไม่ได้หรือบางทีรันเวย์ลุคเราก็อยากได้แต่บางทีก็มันก็แบบ
ฮะ
มันไม่ใช่แม่ใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
มันเป็นความสนุกที่เราได้ลองด้วยค่ะแล้วก็คือจะเหมือนก็ได้บางทีเหมือนเลยก็ดีแต่
อ๋อ
ใช่บางที
บางทีนางแบบในแบบนางแบบเขาสูง เขาใส่ส้นเตี้ยใส่ผ้าใบอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถเราขอแบบ ต้องมีแบบความสูงหรือว่าบางทีมัน funky เกินไปมันเวอร์มันเยอะไปหรือมันไม่
มันเป็น piece ที่โชว์
มันเดินเอางี้นะพออายุมากๆนะนั่งไม่สะดวกเดินไม่สะดวกก็ไม่โอ
ก็ไม่ไหว
ไม่เอาแล้ว
เคนะ ใช่เราก็ต้องอะไรที่แบบ เราใส่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆน้องก้าวกับน้องใหม่อ่ะก็เคยไปดูโชว์ Dior คุณแม่เคยพาไป
ตอนโชว์แรกหลังเปลี่ยนดีไซเนอร์
เป็น cruise collection แล้วจัดที่ Blenheim Palace
อืม อ๋อ
เปรี้ยวมาก
ที่อังกฤษนะและอันนั้นน่ะคือเราต้องนั่งรถไฟไป
ฮะ
เขินมาก
จากลอนดอน
กระเป๋าใหญ่มาก
แล้ววันนั้นก็เกิดเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้น
คือว่าเราก็แต่งตัวกันเพราะแม่ลูก3คนอุ้ยแต่งตัวจะไปขึ้นรถไฟวันนั้นน่ะ ซิปเกิดอุบัติเหตุก็แบบว่าเหมือนกับซิปมันเหมือนจะรูดไม่ขึ้นพี่ก้าวก็แบบคุณแม่คุณแม่ดูเอง
แรงผู้ชายค่ะแรงผู้ชายค่ะพรุดพรุด
ซิปแตกซิปแตก
แตกทันทีค่ะนี่แบบว่าตายแล้ว
ซิปแตกคือแบบเราไม่ได้เผื่อเวลานะมาถึงเวลาที่รถไฟจะต้องออกอะทาง Dior เขาก็น่ารักมาก Dior ที่อยู่ในแฮร์รอดเขาก็เอาเสื้อตัวนี้คือแฮร์รอดเนี่ยเขาจะมี seamstress unit คือหมายถึงว่าช่างไม่ใช่แค่ช่างของ Dior เป็นช่างของแฮร์รอดที่เป็น unit ของเขาทั้ง
อืม
department คือซ่อมทุกอย่างเลยเขาก็วิ่งไปอีกตึกนึงอะค่ะสภาพคนที่วิ่งกลับมาคือแบบ
ค่ะ
<laughs>
หายใจแรง
หายใจแรงจริงๆแล้วก็แบบว่าในสุดคือเขาก็เลื่อนได้ไปรอบบ่าย
ซึ่งเราก็ได้เจอกับเซเลบริตี้ต่างชาติจำนวนมาก
อะไรช่าง ซึ่งไม่รู้จักเลยคนที่รู้จักคือพี่ก้าวแล้วอีกอย่างนะ
ค่ะ
Blenheim Palace เนี่ยคือพอเขาเชิญอ่ะตอนนั้นก็ Dior Thailand เป็นคนเชิญเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากไปเพราะเรามีความทรงจำคือเราไปถ่ายละครเรื่องแรกคือแบ่งแก้มแดง
ค่ะ อ่า
เปิดตัวน้องวุ้นเส้นที่ Blenheim Palace
สวยจริงคุณแม่ประทับใจ
สวยแล้วมันดูโก้มาก
แล้วตอนเข้าไปเนี่ยคือลงจากรถไฟเสร็จรอรถ limo มารับใช่ไหมฮะรอขึ้นรถแต่พอรถไปถึงวาง
ใช
เพ่ลงสดุดีก็ดังขึ้นตู้ตู้ตู้แบบตกใจ
ตื่น สนุกดีมีเรื่องเล่าตั้งแต่เรื่องซิปแตกฝนตกตกรถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ สนุกมาก
มีกระเป๋าที่ซื้อจากวินแล้วแบบชอบที่สุดมีสองใบนั่นก็คือ
นี่คือสิ่งที่คุณแม่ซื้อแล้ว
อันนี้เป็นของคุณแม่แล้ว
ใช่ของไม่ใช่ค่ะซื้อตั้งนานแล้วค่ะ
อ่ะ
คร
ทุกท่านัคะเก็บกระเป๋าทุกบนโต๊ะลงไปหมดเลยค่ะ
บ
โอ้ยซูหยิบ
ถ้า
จะเป็นสีด
เจอสองใบนี้
อ๋อสีดำมี
ำสีดำ
ค่ะ
คอโค่สีดำ
อีกใบหนึ่งอันนี้คือแบบว่า
แม
มันคือ่มันมีชื่อหนังมันมะ
สวยมาก
ฮิมาลายันครับ
โอ้ตายแล้ว
นี่ครับ
อันเนี้ยที่เลดี้ไดอาน่า
หอม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ชอบถือ
อ๋อใช่ Lady Dior
รุ่นนี้ก็เลย เรียกว่า Lady Dior
Lady Dior ครับ
แต่ใบนี้วินแบบส่งรูปมาแล้วบอกว่าเห็นแล้วนึกถึง
สวยอ่ะ
ตอนนั้นเขาเอาเข้ามาหนึ่งใบครับในเอเชียก็ ต้อง
หนึ่งใบในไหนนะฮะหนึ่งใบในไหนนะฮะ
ก็ต้อง ในเอเชีย
ไม่ใช่ในประเทศไทยนะคะในเอเชีย
ก็รีบทำเป็นออเดอร์มาให้คุณดาว
เอามาก่อนนะ
เอามาก่อน
คนอื่นเขา
นางยังไม่ถามเอา
ลดมากลดมาก
ไม่ถ้าเราเป็น
มาก่อนว่ามั่นใจว่าจะชอบ
คนอื่นเราโกรธคุณดาวเหมือนกันนะ
คุณแม่
เราก็กดวินเหมือนกันนะเสียตังค์ตลอดเลยอ่ะ
คุณแม่ไม่ใช่ชื่อเล่นว่าดาวอย่างเดียวคุณแม่ชื่อน้องลูกกวาดด้วย
ใช่ปานหมดเลย
ไม่
เอามาหมด
แต่เราไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้ซื้อตลอดไงนานๆซื้อทีกระเป๋าเนี่ยก็หลายปี
ใช่ครับ นาน
คุณแม่ไม่มีสิทธิ์พูดแล้วค่ะตอนเนี้ย
สายสวยเขาตายแล้วแม่
เนี่ยอันนี้ที่แบบ ที่ใช้บ่อย
ยอม
ๆอันนี้คุณดาวจะได้ใช้บ่อย
เนี่ย
เอามาให้คุณดาว
น่ารักไหม
โอ้ยน่ารักมาก
บ๊อบคนนั้นบ๊อบอยู่ที่ L แล้วก็ถามว่าสไตล์เราคืออะไรเราเลยว่าตัวเราเป็น street elegant เพราะจริงเป็นคนแต่งตัวไม่ได้แบบเยอะแต่พอมันรวมกันมาแล้วมันดูเยอะนะแต่ก็ไม่เยอะหรอก
ต้องถามเอ็กซูล่าช่างผมค่ะแฮชแท็กว่าอะไรคะ
ไม่ซับซ้อนไม่ออกจากบ้านค่ะ ไม่ซับซ้อนไม่ออกจากบ้านค่ะ
ล่ะ
ไม่ซับซ้อนไม่ออกจากบ้าน
ใช่ ชอบมาก
แต่เป็นคนง่ายๆนะฮะ
ง่าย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 ๆ
ไม่เยอะ
แต่นาน
น้อยไหม ไม่น้อย
อันนี้คือที่ไปซื้อที่โชว์รูม
สุด
อันนี้สั่งมาจากปารีสครับตอนที่เราไปดูแฟชั่นโชว์
อันเนี้ยคือ แล้วพอ
ชิ้นนี้แม
แล้วมันเหมือนกันเนาะ
่
สองชิ้นนี้ที่คุณดาวเลือกเอเชียไม่ได้ buy เลย
เอาขอชื่นชมด้วย
ใช่อย่างเงี้ยคือมันจะไม่มีในให้เราซื้อ
แต่ว่าอันที่เรา buy เข้ามาครับมันเข้ามาก่อนแล้ว
คนละใบ อ๋อสายแอน
แล้วมันต้องรีบไปงานใช่มันเลยเหมือนไปใช่
แล้วก็ซื้อแล้วคุณดาวก็ซื้อไปก่อนแล้วอันนี้มันก็ตามเข้ามา
จอดตรงนี้นะ
ตายแล้ว ค่ะแม่
นางขโมยนางขโมย ขโมย
ไม่ใช่
ขโมยสาย
ลองดู
พอดีเป๊ะเลย
นี่บอกรถเลยฮะ
ตัว อันนี้จะเป็น Dior Bobby Bag ครับผม
อุ้ย
โอ๊ย
ดีออร์บ๊อบบี้แบ็
มันมีคนตั้งชื่อแบบตาม
ค
จริงๆแล้วเขา
ชื่อเรา
ใช่สอง
ตั้งให้พี่บอก
เยอะมาก
ใบแล้วทำไมถึงเป็นบ๊อบบี้อ่ะ
จริงๆแล้ว Bobby
มันเป็นคนเก๋อะ
เป็น
เออ
ชื่อของสุนัขเป็นชื่อของสุนัขของมิสเตอร์คริสเตียนดีออร์ครับ
อุ้ย
ไม่ครับแต่ว่า
ไม่เอาไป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 ก่อนข้ามเรื่องชื่อไปก่อนนะคะ
แล้วก็มีอันนึงที่ปีที่แล้วเขาออกมาต่างนี่เขาเรียกว่าทัวร์เดอจุย
ทัวร์เดอจุย
แต่จำได้ว่าราคาก็คือตัวนี้แรงมากหนูอยากได้บ้างแม่หนูไปดูที่ช็อปแล้วพอเห็นแล้วครับ เรื่องเงียบ
แล้วก็วันนี้ส่วนใหญ่
แต่มันสวยนะ
กางเกงยีน
ใช่เป็น
หาใช่
ใคร
แฟร์
น่ารัก
จะรู้ว่า Dior ทำกางเกงยีนสวย
แพน ใช่
คือออกมาต้องซื้ออย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยคือเป็น
ให้นางซื้อก็ใส่ได้
อันนี้คือคุณดาว
กางเกงแบบ ทรงตรงแล้วชอบใส่เอวสูง
ซึ่งมี 1,250 ตัวแล้ว
ทุกสี
ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
ทุกสีก็
แล้วก็
ขาสั้น
กางเกงทรงนี้มีเยอะมาก
ครั้งหนึ่งเคยใส่บ่อยมากขาสั้นแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่
ฮะแต่
แต่อย่างนี้จะชอบ
ก็ซื้อเก็บไว้
ขานี้แบบ
ประมาณนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปลองเสื้อที่น้องวินเอามาแล้วนะคัด
ลอง
จับเบาๆกันหน่อยได้ไหมคะ จับอย่างนี้ของจะพังของเรานี่ไม่พังเลยนะเจออย่างบ๊อบจับนี่ต้องพังอ่ะ คือจับไม่จริงๆอ่ะพอจับแล้วแบบ จับเบาๆหน่อยสิ
ของดีมันก็แข็งแรงแข็งแรงหรอวะ